สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ LeeLa Channel วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่เกี่ยวกับการเลือกฮีโร่ NPC ของเกม King's Raid นะครับ หรือว่าเราจะเลือกตัวละคร NPC ตัวไหนนะครับที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเรานะครับ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกแต่ละตัวละครของ NPC เลยนะครับว่าแต่ละตัวเด่นไปในทางคอนเทนต์ไหนใช้งานที่ไหนได้บ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการจีบฮีโร่ NPC ตัวต่อไปของเพื่อนๆนะครับ และก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปของผมกันนั้นนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เสียงของผมแปลกๆไปนะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่วันหยุดยาวผมก็มีอาการไม่สบายนิดหน่อยนะครับ ลีลา Channel ยังไม่ติดโควิดแล้วก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ แค่ขอพักร่างกายช่วงปีใหม่สักพักนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพออกไปข้างนอกก็อย่าลืมป้องกันตัวเอง เพราะช่วงนี้ไอ้เจ้าโรคโควิดสายพันธุ์โอมิครอนก็ระบาดหนักอยู่ในประเทศไทยนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะปลอดภัยสุขภาพดี แล้วผมก็ถือโอกาสนี้อวยพรปีใหม่ให้กับเพื่อนๆนะครับ ให้ปีใหม่ที่จะเข้ามาปี 2022 เนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราเข้าไปชมเนื้อหาของคลิปกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับฮีโร่ NPC นะครับว่ามีความแตกต่างจากฮีโร่ปกติยังไงนะครับ ก็คือฮีโร่ NPC นะครับไม่สามารถจีบได้โดยวิธีปกติอย่างเช่นฮีโร่ทั่วๆไปนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้ามาในกระท่อมฮีโร่นะครับเพื่อจีบฮีโร่ต่างๆนะครับโดยการส่ง Friendship Point ในแต่ละวันเนาะหรือว่าเข้ามาซื้อด้วย Ruby นะครับในโหมดนี้นะครับที่สามารถซื้อได้เฉพาะฮีโร่ที่เป็นฮีโร่ธรรมดานะครับฮีโร่ NPC เนี่ยก็ไม่สามารถซื้อได้ด้วย Ruby ปกติเนาะแล้วฮีโร่ NPC เนี่ยเราจะสามารถส่ง Friendship Point ให้ฮีโร่ NPC ยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะต้องมาในพื้นที่ที่ NPC ตัวนั้นอยู่นะครับอย่างเช่นโรมันนะก็จะอยู่ที่ Orwell Castle นะครับเราสามารถเข้ามาจีบ NPC ได้นะครับโดยฮีโร่ที่เป็น NPC นะครับจะมีไอคอนรูปกล่องของขวัญอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อส่ง Friendship Point ให้นะครับโดยเราจะต้องหาไอเทมนะครับที่เอามาจีบ NPC เหล่านั้นนะครับก็จะมีไอเทมจีบเฉพาะตัวนะครับอย่างโรมันนะครับก็จะเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับก็คือ Sculpture of Loyalty นะครับส่วนไอเทม2อันนี้นะครับก็จะเป็นไอเทมสำหรับจีบ NPC ทั่วไปนะครับสามารถจีบ NPC ตัวไหนก็ได้นะครับโดยใช้ Proof of Friendship หรือว่า Circle of Friendship นะครับแล้วไอเทมเหล่านี้เราหาได้จากไหนในเกมนะครับสำหรับไอเทมทั่วๆไปในการจีบ NPC แต่ละตัวนะครับเราสามารถมาซื้อของโดยใช้แต้ม Friendship Point ที่ได้รายวันนะครับเราสามารถเก็บแต้มหัวใจที่ได้รายวัน โดยการส่งหัวใจให้กับผู้เล่นอื่นๆ เพื่อเก็บแต้มหัวใจนะครับได้วันหนึ่งเนี่ย300 แต้ม เพื่อเอามาซื้อสินค้าในร้านของ Juno นะครับ โดยสินค้าในร้านของ Juno เนี่ยก็จะมีพวกไอเทมที่ใช้ในการ craft ของในการจีบ NPC แต่ละตัวนะครับ ซึ่งไอเทม craft ของตัวนี้ก็จะมีหมดเลยนะครับทุกตัวละครนะครับโดยวิธีการ craft ไอเทมจีบของ NPC นะครับก็เข้ามาใน Inventory นะครับแล้วก็เข้ามาในหน้า craft สามารถเลือกการ craft ในหัวข้อ Author นะครับ แล้วก็ลงไปเลื่อนลงไปข้างล่างนะเราจะเห็นไอเทมที่เป็นไอเทมจีบ NPC นะครับ โดยไอเทมพวกนี้นะครับเราสามารถหาซื้อได้จากร้านจูโน่ที่ผมได้พูดไปแล้วเนาะ ส่วน Stardust นะครับตัวนี้หาได้จากการ drop จาก dungeon นะครับหรือว่าซื้อจากร้านค้าของจินก็ได้นะครับ เพื่อเป็นวัตถุดิบในการ craft ไอเทมในการจีบ NPC นะครับ อย่างผมนะครับตอนนี้กำลังทำไอเทมจีบจูโน่นะครับผมก็ใช้ Stardust นะครับจำนวนหนึ่งนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวไอเทมที่ซื้อจากร้านค้าจูโน่นะครับแล้วเรากด craft ของที่ตรงนี้นะครับ สามารถ craft ได้เลยนะครับ พอเราได้ไอเทมสำหรับการจีบตัวละคร NPC แล้วนะครับเราก็เอาไอเทมนี้มาจีบ NPC ของเรานะครับ โดยไอเทม 1 ชิ้นเนี่ยได้แต้ม 100 point นะครับ โดยการจีบ NPC ครั้งหนึ่งนะครับจะต้องใช้แต้ม 100,000 แต้มนะครับ อย่างครั้งแรกได้ตัวละครของ NPC มาใช้นะครับ ส่วนเลเวล2เป็นต้นไปนะครับ เราจะได้ Unique Weapon ของตัวละคร NPC นะครับของแต่ละตัวนะครับ โดยไอเทมในการจีบ NPC แต่ละตัวนะครับ ก็คือใช้ 10,000 ชิ้นในการจีบตัวละคร NPC 1 ตัวนะครับ แล้วก็1เลเวลก็คือจะเป็น 1 ชิ้นของ Unique Weapon นะครับ สามารถเข้ามาเลือกจีบฮีโร่ NPC กันได้นะครับ ตามแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับ ในส่วนของ Hanas นะครับ เป็นตัวละคร NPC ที่อยู่ในคอนเทนต์ Guild War นะครับ ตัวละครนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือในการจีบ NPC ครั้งแรกในการได้ตัวน้อง Hanas มาเนี่ยเราจะต้องใช้ตัว Guild War Gaming Set นะครับ ซึ่งหาได้จากร้านค้า Guild War นะครับ โดยเราสามารถเข้ามาซื้อได้ที่ร้าน Guild War Shop ตรงนี้นะครับ เลือกมาตรงในตำแหน่งของ Guild War Shop นะครับ เพื่อเลือกซื้อของเล่นนะครับก็คือ War Gaming Set นะครับ 1 ชิ้นเนี่ยแลกได้ถึง 5,000 point เลยนะครับ พอเราซื้อไอเทม War Gaming Set มาแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไอเทมนี้มาจีบ NPC Hanas ได้เลยนะครับ โดยเพิ่มแต้มค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นได้เลยนะครับว่าใช้แค่ 13 ชิ้นเนี่ยสามารถเพิ่มแต้มตัว Friendship Point เนี่ยได้ถึง 65,000 เลยนะครับ สำหรับการจีบ Hanas ครั้งแรกนะครับ เราจำเป็นจะต้องเล่นคอนเทนต์ Guild War นะครับ เพื่อสะสมเหรียญ Guild War Medal นะครับ เพื่อมาแลก War Gaming Set ในการจีบ NPC Hanas ในครั้งแรกนะครับ ในจุดนี้นะครับผมจะบอกเทคนิคสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากทำดาวตัวละคร NPC สูงๆนะครับ โดยใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ ก็คือการจีบ NPC Hanas นะครับทำดาว Unique Weapon ของ NPC Hanas ให้ได้ดาวสูงๆ เพื่อที่จะไปใช้ไอเทมที่ชื่อว่า Unique Weapon Awakening Transfer นะครับซึ่งอันนี้นะครับเราสามารถ transfer Unique Weapon ของ Hanas นะครับเพื่อไปหา NPC Hero ตัวอื่นๆนะวิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีการทำดาว Unique Weapon ของ Hero NPC ที่เร็วที่สุดนะครับโดยการไปแลกไอเทมมาจีบ NPC Hanas แล้วก็ transfer มาให้ฮีโร่ตัวอื่นเนาะวิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการทำดาว Unique Weapon ของ Hero NPC ในเกม King's Raid แล้วนะครับซึ่งจะเร็วกว่าวิธีการจีบแบบปกติถึง 4-5 เท่าเลยนะครับอันนี้ก็แนะนำนะสำหรับใครที่กำลังทำดาว Unique Weapon ของ NPC นะครับสามารถใช้เทคนิคนี้นะที่ผมแชร์เนี่ยเอาไปใช้กันได้เลยนะครับส่วนไอเทมในการจีบ NPC นะครับที่สามารถจีบ NPC ได้ทุกตัวเลยนะครับเราสามารถใช้เหรียญมังกรนะครับที่ได้จากการฟาร์ม TM Raid นะครับหรือว่าจากการฟาร์มมังกรนะครับมาแลกซื้อสินค้าในร้านค้าจินได้นะครับโดยเราสามารถแลกซื้อกล่องแลก Friendship Point นะครับที่ร้านค้าจินนะครับแล้วก็มากด Open Box นะครับเพื่อที่จะรับของรางวัลในการจีบ NPC นะครับเป็นไอตัว Circle of Friendship แล้วก็เป็น Proof of Friendship นะครับ ซึ่งไอเทม 2 ชิ้นนี้นะครับสามารถจีบ NPC ได้ทุกตัวเลยนะครับเราก็ไปเก็บแต้มเหรียญมังกรนะครับมาซื้อของในร้านค้าจินนะครับเพราะว่าร้านค้าจินเนี่ยจะ reset ทุกสัปดาห์นะครับพยายามซื้อให้ครบทุกสัปดาห์นะครับเพราะว่าเป็นของฟรีที่เราต้องเก็บทุกสัปดาห์เนาะเพื่อใช้ในการไปจีบ NPC ที่เรากำลังทำดาวอยู่นะครับแล้วฮีโร่ NPC ในเกม King's Raid เนี่ยจีบยากขนาดนี้นี่ฮีโร่ NPC มีข้อดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับฮีโร่ NPC เนี่ยจะมีความสามารถที่ค่อนข้างจะดีกว่าฮีโร่ธรรมดานิดหน่อยนะครับฮีโร่ NPC เนี่ยจะไม่ได้โกงกว่าฮีโร่ทั่วๆไปขนาดนั้นนะครับส่วนมากฮีโร่ NPC เนี่ยจะเป็นตำแหน่ง support ที่เป็นคอนเทนต์ PVE นะครับที่ฮีโร่ NPC เนี่ยสามารถใช้งานได้โดดเด่นกว่าฮีโร่ตัวอื่นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีฮีโร่ NPC ที่สามารถใช้ใน arena ได้เลยนะครับฮีโร่หลายๆตัวเนี่ยก็สามารถใช้ใน arena ได้อย่างเช่นดอสตาโรมัน นิกกี้หรือว่ากาดี้หรือฮานัสนะครับก็สามารถใช้ใน arena ได้เหมือนกันนะครับแต่เรื่อง damage หรือว่าความโดดเด่นของ skill เนี่ยก็จะไม่ได้เด่นมากกว่าฮีโร่ทั่วๆไปธรรมดานะครับเพราะว่าความยากในการจีบ NPC เหล่านั้นนะครับทำให้ผู้เล่นใหม่นะครับไม่สามารถมีฮีโร่ NPC เอามาใช้งานได้ใน arena เพราะว่าผู้เล่นที่เติมเงินก็จะมีฮีโร่ NPC ที่มี damage สูงกว่าฮีโร่ปกติมาใช้งานใน arena เนาะก็จะทำให้สมดุลเกมเนี่ยเสียนะครับดังนั้นฮีโร่ NPC ในเกมนะครับก็จะมีความสามารถโดดเด่นนะครับแต่ก็จะไม่ได้โดดเด่นเกินหน้าเกินตาฮีโร่ทั่วๆไปในเกมที่เราใช้งานได้ทั่วๆไปเนาะส่วนข้อดีข้อต่อไปของฮีโร่ NPC นะครับก็คือความสามารถในการ buff นะครับเมื่อเรามีตัวละคร NPC นะครับเราสามารถได้ buff จากตัวละคร NPC นั้นๆนะครับอย่างโรมันนะครับก็จะสามารถลดราคานะครับสินค้าในร้านค้าของ World Boss ได้นะครับทำให้เราซื้อสินค้าในร้านค้าของ World Boss เนี่ยได้ถูกลง 10% นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเพื่อนๆสามารถทำ Artifact ของ World Boss ได้เร็วขึ้น 10% นั่นเองนะครับในส่วนของเมย์นะครับเมย์เนี่ยก็จะลดราคาสินค้าในร้านค้าเมย์ลง 25% นะครับในส่วนของ Juno Blessing นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถทำให้เราสามารถใช้หัวใจซื้อของต่างๆในร้านค้าของ Juno ได้ถูกลง 40% เลยนะครับก็คือลดลงเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเราสามารถจีบ NPC ได้ไวขึ้นนะครับหรือว่าใครที่จีบ NPC แล้วนะครับสามารถซื้อ Stamina มาใช้ได้ในราคาที่ถูกลงนะครับในส่วน Veronica Blessing นะครับตัวนี้นะครับสามารถซื้อของในร้านค้ากิลได้ถูกลงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ในการทำชุดอุปกรณ์สวมใส่นะครับของชุดเซ็ตของกิลนะครับหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นพวกไป craft TM นะครับตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับในการทำชุด late game อย่างชุด TM Gear นะครับในส่วนของ Glady Blessing นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะลดราคาในร้านค้าของ Arena ลง 10% นะครับเราสามารถซื้อพวก Unique Weapon Unique Treasure นะครับของทั้ง NPC แล้วก็ Hero ปกติเนี่ยได้เร็วขึ้น 10% เลยนะครับสำหรับสาย Arena เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะครับ มาในส่วนของ Nikki Blessing นะครับ Nikki Blessing เนี่ยเป็นความสามารถที่เพิ่มกุญแจ dungeon ใต้ดินทำให้เพื่อนๆสามารถฟาร์มทรัพยากรต่างๆในการพัฒนาตัวละครช่วงแรกได้อย่างเร็วนะครับหากเพื่อนๆไม่มีตัวละครอย่างนิกกี้นะครับเพื่อนๆจะลงคุกใต้ดินเนี่ยได้แค่วันละ2นะครับ ส่วนใครที่มี NPC นิกกี้แล้วมี buff นะครับก็จะได้เป็นครั้งละ3นะครับตัวละครนิกกี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจีบมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าให้ buff ค่อนข้างดีนะครับแจกกุญแจเพิ่มให้ 1 ดอกต่อวันนะครับทำให้ ID ของเพื่อนเนี่ยโตไวมากขึ้นนะครับเพราะว่าทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นทรัพยากรสำหรับผู้เล่นใหม่ทั้งนั้นนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีเงินนะครับมี EXP หรือว่ามีสมุดแล้วก็มีตัวเศษชิ้นส่วนต่างๆ fragment ต่างๆ ในการจุติตัวละครนะครับให้ถึง T5 ได้เลยนะครับ buff ต่อไปนะครับก็คือ Talisha Blessing นะครับ buff ของ Talisha เนี่ยจะทำให้เราใช้ Ruby ในการเปิด Neighborhood ในช่องต่างๆเนี่ยถูกลงนะครับไอตัว Neighborhood เนี่ยเราสามารถเข้ามาฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Ether เงิน EXP นะครับผงโคเคนนะครับหรือว่าจะเป็น rune รวมไปถึงเศษในการอัพตัวละครนะครับก็สามารถใช้ Ruby เนี่ยในการเปิดเป็นระยะเวลา 3 ชั่วโมงในการฟาร์มนะครับโดยใช้ stamina เข้ามาฟาร์มนะครับพวกทรัพยากรต่างๆที่เพื่อนๆขาดเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถเลือกใช้ buff ของทาริซ่าในการฟาร์มทรัพยากรต่างๆในช่วงต้นเกมได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วน buff ตัวละครอย่างดอสต้านะครับก็คือเราจะได้เศษชิ้นส่วนของ Artifact นะครับได้เยอะมากขึ้น 2 ชิ้นนะครับในแต่ละชั้นในการฟาร์ม Artifact ในท้าทายนะครับโดยเอฟเฟกต์ดังกล่าวนะครับสามารถใช้ตัว Loot Booster นะครับสามารถคูณ ใบ loot เข้าไปเพิ่มได้อีกนะครับก็จะทำให้เราได้ Artifact เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่จีบตัวละครอย่างดอซาต้าเนาะจะได้ buff นี้มาใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับ buff Hana Join the Battle นะครับก็คือจะเพิ่มความสามารถในการโจมตีเร็วให้กับเพื่อนๆทั้งทีมนะครับ100 point ในคอนเทนต์ Guild War นะครับก็ถือว่าเป็น buff เล็กๆน้อยๆให้กับคอนเทนต์ Guild War เนาะส่วน buff Chain Blessing นะครับ buff ของท่านพิเทพเชนนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถเพิ่มแฟลตโจมตีนะครับหรือว่าค่าโจมตีแบบเพียวๆให้กับทั้งทีมเลย 100,000 point นะครับในคอนเทนต์ Eclipse คอนเทนต์เดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น buff เพิ่มโจมตีเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคอนเทนต์ Eclipse นะครับส่วน buff สุดท้ายนะครับก็คือ buff ของ Valen's Blessing นะครับ buff ของตัวละคร Valen เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆใช้ Material ในการ craft TM Gear ถูกลง 15% นะครับเวลาเพื่อนๆ craft ชิ้นส่วนของ TM เนี่ยก็จะใช้เศษชิ้นส่วนบอสเนี่ยถูกลงนะครับรวมไปถึงตัว Technomagic Experiment Report ด้วยนะครับไอตัวนี้หายากมากๆนะครับทำให้ buff ของ Valence เนี่ยก็สามารถทำให้เพื่อน craft ตัว TM ได้ถูกลงนะครับ 15% นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับการแนะนำ Hero NPC part ที่ 1 ก็จบลงไปแล้วนะครับตอนแรกนะครับกะจะทำเป็นคลิปเดียว part เดียวจบนะครับแต่เสียงผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ ผมก็จะขอตัดแบ่งเป็น 2 part ก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมในช่องของผมเลยนะครับก่อนจะลาจากกันนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับอวยพรให้เพื่อนๆเนี่ยสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บการงานการเงินความรักปังปังปังไปเลยนะครับสำหรับปี 2022 นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับลีลา Channel ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ